สวัสดีค่ะ พบกับ The Best Friend Tarot ห้าสิบหก นะคะ ต่อกันเลยแบบต่อเนื่องนะคะ วันนี้พี่หมอจะทำคลิปแรนดอมไปเรื่อยๆนะคะ ชดเชยที่ไม่ได้ทำหลายวันนะคะ หรือเมื่อวานไม่ได้มานั่นเองนะคะ คลิปนี้จะมาทำแรนดอมให้กับคนที่มีความรักแต่ว่าก็เลิกลากันไปแล้ว ใช้คำว่าเลิกลาไปดีกว่าเนาะ แต่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้นะคะ จะมาดูกันสิคะว่าคนที่เลิกลากันไปแล้วน่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ณ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ แล้วมันมีโอกาสที่จะได้กลับมาเจอกันไหมนะคะ ขอดูความรู้สึก ณ ตอนนี้ก่อนที่เขามีกับคุณก่อนนะคะ ว่าเขายังรักคุณอยู่ไหม ยังผูกพันยังแคร์คุณอยู่ไหมนะคะ เป็นแรนดอมนะคะ อาจมีตรง ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ Strength นะคะ แล้วก็ The Magician นะคะ Two of Cups นะคะ Judgment นะคะ และ Page of Wands โอเค อ่ะ เรามาดูความรู้สึกที่เขามีกับคุณก่อน อย่างแรกนะคะ พี่หมอมีความรู้สึกว่าฝั่งนู้นน่ะ ฝั่งของเขาอ่ะ คนที่คุณมาถามถึงอ่ะ หรือว่าคนที่เลิกลากับคุณไปแล้ว หรือว่านิ่งเงียบ หรือเขาพักความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่ที่ถือว่าเป็นการจบไปแล้วนะคะ แล้วก็ยุติความสัมพันธ์ไปแล้วนะ ฝั่งนู้นน่ะเขาทำใจได้ดีกว่าคุณนะคะ พี่หมอมีความรู้สึกว่าเขาค่อนข้างจะแข็งแรงกว่าคุณเยอะนะคะ Strength เห็นไหมคะ เขาเป็น Strength แล้วเขาก็ รู้ว่า เขาจะต้องทำอะไรต่อไปนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อืม แล้วเขาก็เขาคิดว่ามัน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 คือเวลาแล้วแหละ มันคือ timing ที่ใช่อ่ะ ที่แบบ จะต้องเลิกลากันไป หรือพักความสัมพันธ์กันไป หรือ อีกนัยยะหนึ่งเขาอาจจะมี คือเขาอาจจะต้องมีอะไรที่มันจะต้องโฟกัสมากกว่าเรื่องความรักนะคะ ถ้าที่พี่หมอเห็นแต่ว่าฝั่งของเขาน่ะรู้สึกได้แข็ง คือเขาค่อนข้างจะแข็งแรงและแข็งแกร่งกว่าคุณ คุณอาจจะยังตัดใจไม่ได้ ยังวนๆเวียนๆอยู่ในความคิดความรู้สึกของเขา หรือว่ายังแบบคิดถึงเขาโหยหาเขา แต่ฝั่งโน้นน่ะค่อนข้างจะแข็งแรงกว่าคุณเยอะ เขารู้เลยค่ะว่าเขาจะต้องทำอะไรนะคะ แล้วเขาจะต้องปล่อยให้ความรักมันเป็นไปแบบไหนนะคะ พี่หมอมีความรู้สึกว่าเขาไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆแล้วนะ นะคะ แล้วเขาก็รู้ว่าเขาจะต้องโฟกัสอะไรจริงๆนะ อืม อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ Four of Cups นะคะ The Moon นะคะ อุ้ย The Sun นะคะ อ่า Page of Cups นะคะ และ Knight of Coin นะคะอ่ะ อย่างนี้พี่หมอมีความรู้สึกว่าคนของคุณนะคะณตอนเนี้ยเขาค่อนข้างจะมีความรู้สึกว่า เขาก็มีของมีสิ่งที่มีค่าอยู่กับตัวเขาแหละแต่เขาก็ไม่ได้หลงไหลได้ปลื้มอะไรสักเท่าไหร่นะคะอาจจะเป็นอะไรพี่หมอไม่แน่ใจนะคะแต่ว่า พี่หมอมีความรู้สึกว่าเขา ก็ค่อนข้างรู้สึกเบื่อหน่ายเหมือนกันแหละในในในชีวิตนะตอนนี้นะคะแต่ว่าเขาก็มีความรู้สึกว่าเออ ก็ค่อนข้างกังวลมีความคิดมากแต่ก็มีความคิดถึงคุณบ้างนะคะแต่ไม่ได้เยอะนะพี่หมอบอกก่อนมีบ้างนะคะอย่าหลงตัวเองนะคะไม่เอานะคะแต่คนของคุณน่ะที่มาถามถึงเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนมีเป้าหมายที่ชัดเจนหมายถึงว่าเขาอ่ะมีการเริ่มต้นแน่นอนมีการเริ่มต้นที่ไปทำอะไรเพื่อตัวเขาเองนะคะแล้วก็เริ่มต้นทำอะไรเพื่ออนาคตของเขาเองนะคะแล้วก็อาจจะตั้งใจเรียนมากขึ้นนะคะตั้งใจทำงานมากขึ้นตั้งใจหาเงินมากขึ้นนะคะหรือดูแลครอบครัวมากขึ้นนะคะในฝั่งนู้นนะค่อนข้างจะมีอะไรที่ชัดเจนว่าเขาเองค่อนข้างจะ เข้มแข็งคือเขาเข้มแข็งนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เข้มแข็งกว่าคุณนะคะแล้วเขาก็รู้เขาฉลาดพอเขาเก่งเขาฉลาดพอที่รู้ว่าเขาจะต้องทำอะไรต่อไปแล้วเขาก็รู้ว่า เออมันก็คงถึงเวลาที่แบบมันต้องแยกจากกันแล้วเนาะมันถึงเวลาที่แบบไม่ต้องคุยกันแล้วหรือแบบห่างกันสักพักก่อนเพื่อ แยกย้ายกันไปทำอะไรเพื่อตัวเอง ของกันและกันอะต่างคนต่างแยกย้ายกันไปเพื่อทำอะไรของตัวเองนะคะ แต่เอาจริงๆเขาเองก็ก็ก็เบื่อเหมือนกันมีความเบื่อมีความเซ็งอะมีความคิดถึงบ้างนะคะแต่ไม่ได้เยอะเท่าคุณคุณเยอะกว่านะคะแต่เขารู้ตัวเองเลยว่าเขาจะต้องทำอนาคตของตัวเขาเองให้ดีเขาจะต้องโฟกัสที่งานที่เงินแล้วก็เรื่องเรียนแล้วนะคะอืม เพราะฉะนั้นความรู้สึกของเขาเอาจริงๆเขาก็ถามว่ายังรักคุณไหมก็ยังยังรักอยู่ยังรู้สึกดีอยู่นะคะไม่ใช่คนเราเลิกกันวันสองวันแล้วมันจะตัดใจได้มันก็เป็นไปไม่ได้ถูกต้องไหมคะไพ่สองถ้วยขึ้นนั่นหมายความว่าเขาก็ยังรู้สึกรักกับคุณอยู่แต่เขาอะค่อนข้างชัดเจนว่าเขารู้ว่าเวลาเนี้ยมันไม่เหมาะที่จะอยู่ด้วยกันหรือว่าจะรักกันต่อไปนะคะแล้วถามว่าในอนาคตเขาจะกลับมาไหมตอนนี้พี่หมอมองไม่เห็นเลยว่าเขาจะกลับมาแต่เขาขอน่าจะไปโฟกัสที่อะไรของตัวเองเพื่ออนาคตของตัวเขาเองนะคะคงจะเรียนเต็มที่ทำงานเต็มที่หาเงินอย่างเต็มที่นะคะอ่ะขอไพ่สรุปอีกทีแล้วกันนะคะ Nine of Coins นะคะ เขาก็เป็นโสดนะคะเอาจริงๆเขาก็เป็นโสดนะยังไม่ได้มีใครเห็นไหมคะว่าเขาเองเขาอยากโฟกัสกับเรื่องเรียนเรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินนะคะ นะเขาก็โสดนะแล้วเขาก็ค่อนข้างจะ คิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์อยู่เหมือนกันนะคะไม่ใช่แบบใครเข้ามาก็จะรักตกหลุมรักง่ายๆนะคะอ่ะในเรื่องความรักของเขาเขาค่อนข้างจะนิ่งอยู่แล้วนะคะเขานิ่งเป็นรอดูเป็นนะคะโอเคครบถ้วนแล้วนะคะแรนดอมนี้นะคะสำหรับคนที่เลิกลากันไปไม่ได้คุยกันห่างกันพักสถานะหรือว่าอาจจะรอวันกลับคืนดีกันก็ไม่รู้นะคะพี่หมอทำให้ว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงนะคะแล้วในอนาคตเขาจะกลับเข้ามาไหม นะคะพี่หมอจะบอกอย่างนี้ว่า ถ้าไม่ว่าพื้นฐานถ้าคุณทั้งคู่เลิกกันด้วยดีไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่มันร้ายแรงต่อกันนะคะอย่างเช่นเขานอกใจคุณอย่างเงี้ย นะคะเออมันก็ยังมีโอกาสที่จะกลับมาได้แต่สำหรับคนที่เขานอกใจคุณไปแล้วพี่หมอไม่ได้แนะนำให้คุณรอคอยเขาหรือต้องให้เขากลับมาเพราะการนอกใจกันมันก็เป็นเหตุผลเพียงพอแล้วว่าเขาไม่ได้รักคุณนะคะแต่ถ้าคุณเลิกกันด้วยดีจากกันด้วยดีด้วยความที่แบบว่าอาจจะต้องไปทำอะไรเพื่อตัวเองอย่างเช่นต้องไปเรียนต้องไปทำงานต้องไปหาเงินต้องไปดูแลครอบครัวอย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่จะกลับมาเจอกันอยู่แล้วนะคะถ้าใจของคุณทั้งคู่ยังรู้สึกเหมือนกันณวันวันนั้นที่มันเป็น timing ที่มันเหมาะสมนะคะถ้าคุณยังรู้สึกกับเขาเหมือนเดิมแล้วเขาเองก็ยังรักคุณเหมือนเดิมคุณมีโอกาสที่จะได้กลับมาเจอกันอยู่แล้วมาสานต่อความสัมพันธ์กันอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือเป็น เขาเรียกว่าอะไรเหมือนมีโอกาสหรือว่า มันเขาเรียกว่าอะไรมีโอกาสที่จะได้กลับมาสานความสัมพันธ์กันมากกว่าคนที่เลิกลากันไปในแบบที่ไม่ดีอะค่ะอย่างเช่นการนอกใจกันการมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยหรือการที่แบบทำให้คุณต้องเสียใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่หมอมองเห็นว่าเป็นอย่างนั้นนั่นหมายความว่า พี่หมออยากให้คุณถ้าคุณเจอเหตุการณ์ที่แบบว่าถูกทรยศถูกหักหลังอะอืมพี่หมอแนะนำอย่างนี้ดีกว่านะคะ ว่าแบบให้คุณอะ ก็เปลี่ยนโฟกัสเหมือนกัน นะคะมามาโฟกัสที่ตัวเองบ้างกับครอบครัวตัวเองบ้างนะคะ รักตัวเองแล้วก็อยู่กับตัวเองให้เป็นนะคะแล้วก็รอคอยความรักดีๆดีกว่าความรักครั้งใหม่ที่มันดีๆดีกว่านะคะคนที่ไม่ใช่มันก็ออกไปจากชีวิตเราแล้วนะคะคุณจงดีใจแล้วก็ภูมิใจว่า เขาทำให้เราเจ็บปวดอ่ะเขาทำให้เราเสียใจเพราะฉะนั้นถ้าอยู่กับเขาไปเราก็มีแต่เจ็บปวดกับเสียใจมากขึ้นเพราะฉะนั้นดีแล้วที่เขาออกไปนะคะแล้วก็ไม่ต้องรอคอยให้เขากลับเข้ามาแล้วค่ะถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic นะคะเริ่มต้นชีวิตใหม่รอรักใหม่ๆเลยนะคะแต่ถ้าใครที่จากกันด้วยดีนะคะเหมือนกับขอแค่ขอแยกทางนู่นนี่นั่นหรืออยากไปปรับปรุงตัวเองอยากไปทำงานอยากไปเรียนอยากไปทำหาเงินอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งถ้าคุณยังรู้สึกเหมือนเดิมคุณเองก็ไม่มีใครเขาก็ไม่มีใครพี่หมอเชื่อว่าคุณน้องคู่จะได้กลับมาโคจรเจอกันอีกอย่างแน่นอนนะคะ นะพี่หมอแนะนำแบบนี้ดีกว่านะคะไม่อยากให้ รอแบบไม่มีความหวังหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะรอแบบไม่รักตัวเองอย่างนั้นนะไม่เอานะคะ จบลงแล้วนะคะสำหรับ random นี้นะคะ ก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจนะคะ แต่ถ้าใครไม่มั่นใจอะไรยังไงก็แนะนำให้ไปดูดวงส่วนตัวดีกว่านะคะ ไม่จำเป็นจะต้องดูกับพี่หมอก็ได้ดูกับท่านอื่นก็ได้ที่คุณถูกจริตใครก็ได้เลยค่ะนะคะ พี่หมอไม่ได้ซีเรียสก็คือแค่เป็นตัวกลางตัวแทนคนหนึ่งนะคะ ที่มาถ่ายทอด หน้าไพ่มาอ่านคำทำนายให้คุณได้ฟังกันนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังพี่หมอนะคะ ขอบคุณที่กด Super Thanks ให้ด้วยนะคะ เป็นค่าครูเป็นค่าสนับสนุนการทำคลิปทางการทำช่อง The Best Friend Tarot ห้าสิบหก นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีน้ำใจก็สามารถให้ได้นะคะ ถ้าเกิดไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร เราไม่บังคับกันอยู่แล้วนะคะ โอเค The Best Friend Tarot ห้าสิบหก ลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ